การจะทำวิปัสสนากรรมฐานนะคือการที่เราเข้าไปเผชิญความเป็นจริงของร่างกายของจิตใจ อย่างร่างกายของเรายกตัวอย่างนะร่างกายของเราเนี่ยมีแต่ความทุกข์ตลอดเวลาเลยหายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์แต่ทำไมเราไม่เคยรู้อ่ะเพราะเราไม่เคยสนใจที่จะรู้ ร่างกายนี้มีทุกข์อยู่ทุกอิริยาบถยืนอยู่ก็ทุกข์เดินอยู่ก็ทุกข์นั่งอยู่ก็ทุกข์นอนอยู่ก็ทุกข์แต่เราไม่เคยเห็นนะเพราะอะไรเพราะทันทีที่เกิดความทุกข์นะเราจะเปลี่ยนอิริยาบถอัตโนมัติ อย่างเราเมื่อยขึ้นมาเราก็ขยับนะมันก็หายเมื่อยไปแล้วยังไม่ทันจะรู้เลยว่ามันคือตัวทุกข์ เชื่อไหมว่าการหายใจเป็นทุกข์ อ้าวต่อไปนี้หายใจเข้าให้ยาวที่สุดในชีวิตสิ แล้วดูว่าสุขหรือทุกข์หายใจเข้าไป สุขหรือทุกข์ตอบได้ยัง มันรู้ด้วยตัวเองนะไม่ต้องถามคนอื่นเลยว่าสุขหรือทุกข์ นะพอเราหายใจเข้ามันทุกข์นะเราก็รีบหายใจออก หายใจออกเราคิดว่ามีความสุขเหรอเราหายใจออกให้ยาวที่สุดลองดูซิ ทดลองดู สุขหรือทุกข์ เนี่ยไม่ต้องถามคนอื่นเลยมันรู้ด้วยตัวเองวิญญูชนมันรู้ด้วยตัวเองนะเราจะรู้ความจริงเลย หายใจเข้าก็ทุกข์นะหายใจออกก็ทุกข์นะนั่งอยู่ก็ทุกข์ยืนอยู่ก็ทุกข์เดินอยู่ก็ทุกข์นอนอยู่ก็ทุกข์เวลานอนเรานึกว่าไม่ทุกข์เหรอกลางคืนเวลานอนพลิกตัวบ้างไหม นอนพลิกไปพลิกมาทั้งคืนนะคนปกตินะถ้าไม่เจ็บป่วยแบบทุกข์ทรมานดิ้นเร่าๆนะ จะนอนเราพลิกไปพลิกมาเนี่ยคืนหนึ่งประมาณ30หรือ40ครั้งนะเพราะอะไรเพราะมันทุกข์แต่เราก็ทุกข์เราก็ขยับไปเรื่อยเราไม่ทันรู้ เรานั่งอยู่ตรงนี้คันบ้างยัง มีคันบ้างไหม หรือไม่รู้ไม่รู้เพราะคันเราก็เกาเลยใช่ไหม นั่งอยู่เมื่อยเราก็ขยับเลย อย่างตอนนี้ยังลุกขึ้นเดินไม่ได้เกรงใจท่านที่ดีนะเราก็ขยับเอวนะแล้วมันเมื่อย ในความเป็นจริงนะความทุกข์เนี่ยแสดงตัวอยู่ตลอดเวลาในร่างกายนี้ แต่เราไม่เคยสนใจที่จะเรียนรู้ เราก็เลยหลงไหลนะว่าร่างกายนี้คือของดีของพิเศษของเราลองไปเผชิญความจริงก่อนนะต่อไปนี้นะ เวลาเมื่อยขึ้นมาเนี่ยให้รู้ว่าเมื่อยก่อนแล้วค่อยขยับทีหลัง นะถ้าจะถึงขนาดหายใจออกหายใจเข้านั้นละเอียดไป นะดูยากนิดหนึ่งถ้าสมาธิไม่พอเดี๋ยวกลุ้มใจตาย นะดูแค่ยืนเดินนั่งนอนนี่สี่อิริยาบถนี่เองยืนเดินนั่งนอนนี่เราจะเห็นในเวลายืนอยู่ก็ทุกข์เดินอยู่ก็ทุกข์นั่งอยู่ก็ทุกข์นอนอยู่ก็ทุกข์ นะ สุขมันหลอกเรา นะที่จริงมันคือทุกข์มากกับทุกข์น้อย ตอนที่เราเปลี่ยนอิริยาบถใหม่เนี่ยมันมีทุกข์น้อยเราก็รู้สึกว่ามันสุข นะพอความทุกข์มันรุนแรงขึ้นเราก็ถึงยอมรับว่ามันทุกข์เราก็เปลี่ยนอิริยาบถหนีไปอีก งั้นต่อไปนี้เรารู้สึกอยู่ที่ร่างกายนะอย่าใจลอย ศัตรูเบอร์หนึ่งของการทำกรรมฐานก็คือการลืมตัวเอง เพราะวิปัสสนากรรมฐานคือการเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้กายเรียนรู้ใจแต่คนใจลอยเนี่ยมีร่างกายลืมร่างกายมีจิตใจลืมจิตใจรู้จักใจลอยไหม ใจลอยนั่งอยู่เฉยๆก็ลอยไปที่อื่นแล้วนะในขณะที่ใจลอยเนี่ยยุงกัดยังไม่รู้เลยเห็นไหมหรือบางคนเนี่ยเล่นไพ่นะใจหมกมุ่นอยู่การเล่นไพ่นะตำรวจมาเนี่ยเพื่อนหนีไปหมดแล้วยังไม่รู้เลยว่าได้คิดว่าจะจั่วตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อไหร่ที่ใจลอย มีกายก็เหมือนไม่มีมีใจก็เหมือนไม่มีนั้นใจลอยนี่คือศัตรูเบอร์หนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ตัวเองไม่ได้ มันทำให้เราลืมตัวเองไปนะ ศัตรูเบอร์สองก็คือการบังคับกายบังคับใจนะบังคับให้มันผิดธรรมชาติเพราะเราจะไม่เห็นความจริงของมัน อย่างส่วนใหญ่ของนักปฏิบัตินะพวกที่ไปเข้าคอร์สเข้าอะไรบอกทำวิปัสสนาเนี่ยไม่ได้ทำวิปัสสนาจริง นะส่วนใหญ่ไปทำ ไปเดินให้ลำบากนะไปนั่งให้ลำบากไปทำอะไรที่ผิดธรรมชาตินะบังคับกายบังคับใจบังคับตัวเองตลอดเวลาสิ่งที่ได้มาคือความเครียดนะพอบังคับมาหลายๆวันจะได้เวลากลับบ้านรู้สึกมีความสุขแล้วเลยบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วมีความสุขจริงๆไม่ใช่ ระหว่างปฏิบัติเนี่ยถูกกดดันให้เครียดจัดๆนะพอจะเลิกกดดันมีความสุขอัตโนมัติทุกคนเลยนั่นเป็นเรื่องจิตวิทยาไม่ใช่เรื่องกรรมฐานอะไรเลยนะ ไม่ค่อยมีคนทำวิปัสสนาจริงหรอกนะมีแต่คนถ้าไม่เผลอไปลืมกายลืมใจก็บังคับกายบังคับใจ พวกเราลองทดสอบหน่อยนะ ลองนั่งสมาธิหน่อยลองนั่งไม่เคยนั่งก็ลองนั่งดูอ่ะลองดูสักหน่อย ลองดูสักหน่อยนะ สังเกตไหมพอหลวงพ่อบอกให้นั่งสมาธิสิ่งแรกคืออะไร สิ่งแรกคือบังคับกาย ตอนนี้นั่งอยู่แล้วใช่ไหม มีสมาธิขึ้นมามันก็คือนั่งสมาธิอยู่แล้ว เราจะต้องนั่งท่านี้ ต้องนั่งท่านี้นะถึงจะเป็นสมาธิ สังเกตตัวเองนะเมื่อกี้พอหลวงพ่อบอกให้นั่งสมาธิเนี่ยขยับตัวทุกคนเลย ยกเว้นท่านอธิบดีนะ <laughs> นั่ง สงสัยเคยฟังซีดีหลวงพ่อ <laughs> พอเราขยับร่างกายได้ที่เราจะเริ่มบังคับใจตัวเอง ทำใจขรึมขรึม ทำใจขรึมขรึมนิ่งๆนะคิดว่านี่คือการปฏิบัติแท้จริงนี่ไม่ใช่การปฏิบัตินะนี่คือการบังคับกายบังคับใจทำกายให้ลำบากทำใจให้ลำบาก มันคือความสุดโต่งที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะส่วนใจที่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยลืมกายลืมใจเป็นความสุดโต่งที่เรียกว่ากามสุขาริกานุโยคเวลาเราฟุ้งซ่านไปเราไปฟุ้งไปคิดถึงรูปถึงเสียงถึงกลิ่นถึงรสถึงสัมผัสนะเป็นเรื่องของกามคำว่ากามเนี่ยไม่ใช่เรื่องเซ็กส์นะกามเนี่ยเป็นความที่เราพออกพอใจ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเรียกว่ากามทั้งหมดเลย งั้นเวลาที่เราใจลอยใช่ไหมสนใจในเรื่องรูปลืมตัวเองนี่สนใจในเสียงลืมตัวเอง อย่างได้ยินคนเขาคุยกันตั้งใจฟังเขาคุยกันขณะที่เราตั้งใจฟังเขาคุยกันนะเราลืมตัวเราเองมีกายลืมกายมีใจลืมใจนี่เป็นธรรมชาติเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ เพราะจิตเนี่ยรับรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียว งั้นถ้าเราอยากปฏิบัติธรรมเนี่ย รู้สึกตัวบ่อยๆนะอย่าลืมตัวเองรู้สึกตัวเรื่อยๆจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะหายใจออกจะหายใจเข้ารู้สึกตัวไปอย่าใจลอย นะขณะเดียวกันอย่าบังคับกายอย่าบังคับใจให้รู้กายอย่างที่กายเป็นให้รู้ใจอย่างที่ใจเป็น หลวงพ่อจะถามหน่อยขณะนี้พวกเราเนี่ยใครรู้มีจิตใจที่รู้สึกเฉยๆบ้างนะยกมือซิใครรู้สึกเฉยๆ นะไม่มีเลยเหรอ ใครรู้สึกเป็นทุกข์บ้าง ยกมือซิ ใครรู้สึกมีความสุขบ้างยกมือซิ แล้วที่ไม่ยกมือคืออะไร เพราะมันมีอารมณ์ไอ้ตัวเวทนาทางใจนี่มี3ชนิดเองนะไม่สุขก็ทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็เฉยนะ3ตัวเนี่ยหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาทั้งวันนะทั้งคืนเลยนะถ้ายังมีความรู้สึกอยู่ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเฉยเฉยหมุนอยู่อย่างนี้เอง เรายากไหมที่เราจะรู้ว่าตัวเรากำลังมีความสุขใจกำลังมีความสุขยากไหมที่จะรู้ว่าใจมีความทุกข์ยากไหมที่จะรู้ว่าใจไม่สุขไม่ทุกข์ใจเฉยๆไม่ใช่เรื่องยากที่จะรู้แต่ละเลยที่จะรู้เพราะเราไม่รู้ว่านี่แหละคือการปฏิบัติธรรมนะเราคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องไปนั่งสมาธิต้องไปเดินจงกรมถ้าไปทำที่วัดได้จะดีที่สุดไม่เกี่ยวอะไรเลยวัดไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเลยนะ แค่เรานั่งอยู่ด้วยความรู้สึกตัว เห็นร่างกายมันนั่งนะเห็นร่างกายมันหายใจนะเรารู้สึกไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ตัวเรามันเป็นสิ่งที่ใจเราไปรู้เข้านะแค่นี้เขาเรียกว่าปฏิบัติแล้ว เวลาเดินอยู่เราเห็นร่างกายมันเดินใจเราเป็นคนดูมันจะมีความรู้สึกว่าร่างกายที่เดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดู อะไรที่ถูกรู้ถูกดูอันนั้นไม่ใช่ตัวเรานะ เห็นไหม ใครรู้สึกว่ากล่องทิชชู่เป็นตัวเราบ้างมีไหม ถ้ามีให้ปรึกษาจิตแพทย์นะ ผิดปกติแล้ว อะไรที่ถูกรู้ เนี่ยพวงมาลัยถูกรู้ใช่ไหม ใครเห็นพวงมาลัยเป็นเราได้บ้าง มันเป็นไปไม่ได้หรอก งั้นต่อไปนี้เราหัดนะฝึกตัวเองให้เป็นผู้รู้ผู้ดูนะไม่ใช่ผู้หลง นะผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งผู้แสดง ทำตัวให้เป็นคนดูดูอะไรดูกายอย่างที่กายเป็นดูใจอย่างที่ใจเป็น ใจขณะนี้สุขหรือทุกข์ดูออกไหม เมื่อกี้กับตอนนี้ไม่เหมือนกันละนะ เมื่อกี้เนี่ยเครียดกว่านี้ตอนนี้สบายกว่าแต่กี้รู้สึกไหมจะต้องให้บอกไหมแต่ละคน นะ เนี่ยความรู้สึกของเรามันเปลี่ยนนะคอยรู้ทันมันเข้าไปมีสุขก็รู้มีทุกข์ก็รู้เฉยๆก็รู้ทั้งวันมี3อย่างนี้เท่านั้นนะดูแค่นี้พอละเราจะรู้เลยว่าจิตที่มีความสุขเกิดแล้วก็ดับไปจิตที่มีความทุกข์เกิดแล้วก็ดับไปจิตที่เฉยๆเกิดแล้วก็ดับไป ถ้าเห็นเท่านี้นะถึงจุดหนึ่งปัญญามันจะเกิดจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับหมดเลยนะเพราะจิตที่สุขจิตที่ทุกข์จิตที่เฉยๆเนี่ยครอบคลุมจิตทุกชนิดแล้วนะเพราะฉะนั้นจิตทุกชนิดเนี่ยเกิดแล้วดับทั้งสิ้นไม่มีจิตดวงใดเลยที่เป็นตัวเราที่ถาวรนะ หรือถ้าไม่ถนัดดูสุขดูทุกข์นะเราดูดีดูชั่วก็ได้ พวกเราคนไหนขี้โกรธบ้างขี้โมโหนี่นิสัยหงุดหงิดง่ายยกมือซิยกมือมีไหม ไม่มีเลยเหรอ ไม่โกรธ แล้วคนไหนขี้โลภบ้างเห็นอะไรก็อยากซื้อ มีไหม เห็นเมียชาวบ้านก็สวย อะไรเงี้ย ไม่ยอมไม่เลสปอนส์นะ คนไหนขี้โมโห รู้ตัวเองไหม คนไหนขี้โลภ ไปเดินช้อปปิ้งกะจะเดินเล่นๆเอาแอร์เผลอแป๊บเดียวขนของมาเพียบเลยนะ ในบ้านเนี่ยเต็มด้วยของที่ไม่ได้ใช้เต็มไปหมดเลยนะเพราะชอบซื้อเห็นอะไรก็อยากได้อยากได้อยากได้มีไหม เห็นไหมชักเยอะแล้วเห็นไหมชักเยอะแล้วเนี่ยพวกขี้โลภเจออะไรก็อยากได้หมดเลยพวกขี้โกรธนะเจออะไรก็ไม่ชอบหงุดหงิดไปหมดเลย คนไหนขี้โลภ ให้คอยรู้ทันใจตัวเอง ใจมันอยากขึ้นมาใจมันโลภขึ้นมาให้รู้ทัน เราก็จะเห็นเลยมันโลภเองแล้วมันก็หายได้เองนะมันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ดับแล้วมันบังคับไม่ได้ด้วยนะใจจะอยากเนี่ยเราก็บังคับไม่ได้ใจจะโลภเราก็บังคับไม่ได้นะ หรือบางทีใจจะรักก็บังคับไม่ได้ใช่ไหม อย่างสาวๆบางคนนะไอ้หนุ่มมันหลอกอกหักแล้วก็ตั้งใจว่าจะไม่รักมันอีกแล้วไอ้คนเนี้ย มันมาจีบพักเดียวนะใจอ่อนอีกแล้วเนี่ยเราไม่ถือโทษโกรธเคืองไม่พยาบาทเป็นคนดีความจริงใจง่ายถูกเขาหลอกแล้วหลอกอีกใช่ไหม แล้วใจมันโลภน้ำใจมันรักอ่ะใจมันรักขึ้นมาตั้งใจจะไม่รักมันก็รัก เคยไหมตั้งใจจะไม่โกรธแล้วโกรธเคยมีไหม ว่าจะไม่โกรธนะสุดท้ายโกรธนะ เพราะอะไรเพราะว่าเราบังคับไม่ได้ นะใจจะโลภใจจะโกรธหรือใจจะหลงบังคับไม่ได้เนี่ยไปเรียนรู้ความจริงนะความจริงของร่างกายนะคือมันมีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่ความจริงของร่างกายคือมันไม่ใช่ตัวเราหรอกเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูทั้งหมดเลย ความจริงของจิตใจคือมีแต่ของไม่เที่ยง สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงดีก็ไม่เที่ยงโลภโกรธหลงก็ไม่เที่ยง แล้วก็บังคับไม่ได้นะสั่งให้สุขก็ไม่ได้ห้ามทุกข์ก็ไม่ได้สั่งให้ดีก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้ เราเรียนให้เห็นความจริงไม่ใช่เรียนเพื่อจะบังคับมัน วิปัสสนากรรมฐานนะศาสตร์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เรียนความจริงของร่างกายเรียนความจริงของจิตใจไม่ใช่เพื่อบังคับร่างกายไม่ใช่เพื่อบังคับจิตใจนะแต่เราจะเรียนจนกระทั่งใจมันยอมรับความจริง ถ้าใจมันยอมรับความจริงได้ว่าร่างกายนี้คือตัวทุกข์เวลาแก่มันจะไม่กลุ้มใจนะตัวทุกข์มันแก่สมน้ำหน้ามัน เวลามันเจ็บตัวทุกข์มันเจ็บสมน้ำหน้ามันเวลามันตายตัวทุกข์มันตายสมน้ำหน้ามันนะใจจะฮึกเหิมใจไม่กลัวหรอกนะหรือเวลาความรู้สึกต่างๆผ่านเข้ามาในใจเราเราพลัดพรากจากคนที่รักเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าความเศร้าโศกมันเกิดขึ้นมา ความเศร้าโศกก็อยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายนะใครเคยอกหักบ้างมีไหมในห้องนี้ ช่วยยกมือหน่อยผู้หญิงก็ยกได้หนาไม่เป็นไรหรอกนี่กล้าหาญ นะ พวกคนแก่ๆนี่ไม่ค่อยกล้ายกวางฟอร์มเด็กๆนี่ยกเฉยเลยนะ เวลาอกหักรู้สึกไหมเศร้าใจเสียใจเรานึกว่าชาตินี้โลกจะมืดมนอะ โลกนี้ไม่มีทางเป็นสีชมพูอีกต่อไปแล้วมีแต่ความมืดมน อยู่ไปไม่นานก็หายนะเสียใจอยู่ชั่วคราวก็หาย ยิ่งอกหักครั้งที่สองนะความเสียใจจะสั้นลงนะถ้าครั้งที่20เนี่ยจะเฉยๆไม่เสียใจ แล้วเรียกว่าเชี่ยวชาญแล้วยอมรับความจริงแล้วว่า เราจะไปจีบใครหรือใครจีบเราเดี๋ยวมันก็ทิ้งเรานะเพราะว่าเรามีคุณสมบัติพิเศษใครเข้าใกล้เราก็เบื่ออย่างเงี้ยนะพอเรายอมรับความจริงได้นะมันจะไม่ทุกข์ ทุกวันนี้ที่มีความทุกข์ทางใจเกิดขึ้นนะเพราะยอมรับความจริงไม่ได้ นะความจริงว่าต้องแก่ยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์ความจริงว่าต้องเจ็บยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์ความจริงว่าต้องตายยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์ วิปัสสนากรรมฐานคือการเรียนรู้ความจริงของกายของใจค่อยๆดูค่อยๆสังเกตรู้สึกร่างกายรู้สึกจิตใจของตัวเองดูมันทำงานไปเรื่อยๆนะวันหนึ่งเนี่ยมันจะยอมรับได้เพราะว่าความจริงนะมันฟ้องตัวเองตลอดเวลาร่างกายนี้มันฟ้องตัวเองตลอดเวลาว่ามันทุกข์มันไม่ใช่ตัวสุขนะเนี่ยไปดูนะ ศาสตร์ของพระพุทธเจ้านะถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ศาสตร์อันนี้จะไม่มีการปรากฏขึ้นในโลกนะไม่มีการสั่งสอน